สวัสดีค่ะโย flowenergy นะคะ วันนี้โยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับบอลวาล์วคุณภาพดีรหัส เอช พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ นี่ค่ะ เอช พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ จะเป็นเกลียวนอกทั้งสองฝั่ง ขนาด สิบสี่ มิลนะคะ วัสดุทำจากทองเหลืองนะคะ เนื้อดีสวยงามคงทนนะคะ ซึ่งสามารถเปิดปิดได้สองทางนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่นะคะ เราจะนำมาใช้กับ หัวฉีดของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ ซึ่งหัวฉีดที่ของแบรนด์โฟก็จะมีชุด บี หนึ่ง ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นบอลวาล์ว เอช พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด และจะเป็น หัวฉีดของชุด บี บี ค่ะ ตัวถัดมาจะเป็นชุด A mini นะคะ ชุดนี้ จะเป็นสวมเร็วฝั่งหนึ่ง สามารถสวมก้านมินิแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ และจะมีชุด ซี หนึ่ง นะคะ จับยังไง นี่ค่ะ จะเป็น เอช พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด สวมเร็วฝั่งเดียวและชุด C ค่ะ ตัวถัดมานะคะ จะเป็นชุด A ค่ะ ชุด A จะเพิ่มเป็นก้านยาว ยี่สิบห้า องศานะคะ จะเป็น เอช พี ศูนย์ศูนย์เจ็ด สวมเร็วฝั่งเดียว แบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ แอด ไลน์ flowenergy นะคะ และติดตามข่าวสารของแบรนด์ flowenergy ได้ทางเพจ Facebook flowenergy เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย